สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ บริเวณหน้าร้านส้มតំยำเจ๊เล็กนะครับจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์นะฮะหน้ากองบิน5นะครับนี่กองบิน5อย่างนี้นะเดี๋ยวให้ดูนะครับ นั่นคือกองบิน5นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยมานะ ย้ายร้านมาแล้วนะตรงนี้ก็ครับจากหน้าทะเลอ่าวประจวบนะฮะ ก็มาอยู่ที่ตรงนี้นะครับป้ายเก่าเดี๋ยวจะออกแล้วนี่ตรงสเต็กก่อนหลักนะสำหรับคนประจวบนะฮะ แล้วก็อันนี้คือบริเวณหน้าร้านนะครับ แล้วก็จะมีลูกค้ามานั่งเต็มร้านแล้วนี่เหมารถเหมาอะไรกันมากินนะฮะนี่เป็นรถตู้รถอะไรที่เหมากันมานะฮะมาทานนะฮะ นี่ครับ นี่คือเจ๊เล็กนะครับกำลัง ง่วนอยู่กับการทำยำนะตั้งแต่เช้าเลยนะครับขยันมากเตรียมข้าวเตรียมของนะครับ
ค่ะ
ลูกค้าก็เวียนมาทั้งวันเลยนะครับสวัสดีครับเจ๊เล็ก
สวัสดีค่ะ
ครับเพิ่งเจอกันนะฮะ <laughs> เปลี่ยนเสื้อก่อนไหม <laughs> ไม่ต้อง <laughs> นี่ครับเจ๊เล็กก็กำลังยุ่งอยู่กับงานนะ ก็มี FC นะ จากที่ไหนบ้างไม่ทราบนะกรุงเทพเชียงใหม่ลำปางสมุทรปราการวันนี้มาจากสมุทรปราการนะเหมารถมาทานกันนะฮะ
สมุทรปราการนะคะ ค่ะ
ก็ขอบคุณมากที่มาอุดหนุนเจ๊เล็กนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศภายในร้านกันนะฮะว่า
คุณลูกค้าคะ เดี๋ยวหนูเรียกคุณพี่นะคะอันที่ล้างครกให้หนูใส่พริกได้ไหมคะ
ยังไงบ้างนะครับ
อะไรคะ ตำไทยล้างครก ตำแหลกๆใส่เลยได้ค่ะแต่ว่าล้างครกนะคะแล้วอย่างอื่นเผ็ดก็ห้าหกเผ็ดค่ะ
ต่อไปนะครับเป็นเมนูรวมสุกแยกน้ำนะครับ
ค่ะ
นี่โดยเจ๊เล็กสามครกเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
จะลองผักด้วยข้าวโพด
คุณโจสต็อปแป๊บหนูไอที
นี่
อันนี้รวมสุกนะคะ 100 บาท
รวมสุก โอ้ก้ามปู
จ้ะหนูไปนะ
ไปเลยไปเลยตามสบายเลย
อันนี้ หอยแครง
อันนี้ไม่มีเดียมเท่าไหร่วันนี้ ค่อนข้างสุกมันนิดนึง
จ๋า จ้ะ
ค่อนข้างสุก
หอยแครงคุณโจยืนอยู่ท่านั้นแหละนะ
ได้
อ๋อกุ้งอยู่นี่
<laughs> หากุ้งไม่เจอ
เพราะกุ้งมีไม่กุ้งอ่ะมันมีหลายที่
อ๋อ
มีหลายตำแหน่ง
อันนี้เป็นโซนสุก ถูกไหมโซนสุกของสุกอยู่นี่
จ้ะจ้ะ ของสดอยู่ในตู้
นี่ถ้าแดงอีกสักหน่อยสีสวยเลยนะครับ
ไม่ก็คุณโจก็ไม่ต้อง แบบให้คนเขารู้เราชอบกินหอยแดง
<laughs> เฮ้ยจริงๆนะถ้าหอยแดงแล้วมันสุดยอดมันแซ่บนะ นี่ครับ กามปู อันนี้เป็นไข่ปูอันนี้เป็นไข่
แมงดา
แมงดาอันนี้เป็น กุ้งอันนี้เป็นแซลมอนนะฮะ โอ้โหลูกค้าเพียบนะฮะ
แล้วมันสบาย
แซลมอน แซลมอน
ไหนแม่เลี้ยงไม่เอาต้องรับน้ำใจแม่
ไข่แดงไข่เค็มนะฮะ
นะคะ
โอ้ร้านเจ๊เล็กรู้สึกว่าจะกว้างขึ้นเยอะเลย
<laughs> อย่ายอมคุณอ้อย
นี่ด้านหน้าก็จะจัด
คุณโจเนี่ยข้าวโพดไข่เค็มประกอบก็60 บาท
นี่60 บาทเอง อันนี้จะเป็น
นี่ค่ะ
สั่งกลับบ้านเดินทางนะครับกับ FC ที่มาจากสมุทรปราการนะ เป็นแซลมอนนะฮะ
น้อยนาเดี๋ยวลูกเอาประกอบใส่ด้วยเดี๋ยวแม่เอาน้ำยำให้ แล้วไม่ติดเพลงหรอ
ไม่ครับ
กล้องก็ดีว่างั้น <laughs> ถ้าน้อยหน่ามันตอบน่ารักนะเอาไว้กินเล่น
เอ้ามันอันนี้คือใส่อะไรเข้าไปนะข้าวคั่ว
ไหนข้าวคั่วกับพริกป่นผู้ใหญ่ไม่ทานเผ็ด
อ๋อกลายเป็นลาบเลยนะอ๋อเมนู
ใช่แต่ว่าปรุงเปรี้ยวขึ้นมา
เป็นเมนูลาบนะ
เช็ดเลยนะลูกนะเช็ดก่อน
เมนูลาบนะฮะ
จ้ะ
ใส่ข้าวคั่วเข้าไป
จ้ะ
ใส่พริกป่นนะฮะ
เพราะเดี๋ยวคุณลูกค้าไปถึงที่พักก็ทานแล้ว
อ๋อ
รวม ลาบทะเลสุก อันนี้ลาบทะเลสุกแยกน้ำยำลาบไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวจะขาดตำไทยเสร็จแล้ว น้อยน่าดูแลเดี๋ยวแม่ตำไทยก็เสร็จแล้วลูก เดี๋ยวคุณโจ ดูวัตถุดิบ นี่นะคะ
ทะเลสุก
เนี่ย 100 เดียวทำไม
แล้วเดี๋ยวก็เลี้ยวกลับครับ
ตำน้อยนา ตำไทย นะ
อ๋อนี่มี FC จ้างไปยำที่บ้าน
ค่ะ
30,000ใช่ไหม จะเรียกว่าเอา20,000พอเฮ้
จ้ะ
<laughs> ทำงานวันละกี่ชั่วโมงอะ
ค่ะ
ต้องทำงานวันละกี่ชั่วโมง
กี่ชั่วโมงก็ได้ถ้าถูกใจก็ยำให้ฟรีก็ได้
อ่า จริงหรือเปล่าแหมกั้นใจพูดนะจริงๆแล้วร้องไห้เลย เจ๊เล็กทิ้งร้านไม่ได้นะรักร้านมากนะฮะ
อันนี้ตำไทย
นี่ครับ FC
น้อยหน่าครบแต่เดี๋ยวนะ
สมุทรปราการนะ FC ชุดนี้นะครับ
เดี๋ยวตำส้มตำไทย
นี่
จะไปพักที่ไหนกันคะ
อยู่น้อยเบรีสอร์ท
ได้เดี๋ยวหนูขอตำไทยเนี่ยปรุงไปเลยอ่ะตำให้ฟรีหนึ่งถ้วยนะคะ
โอ้ตำแถมเลยเหรอ
ค่ะ ได้ค่ะวัยรุ่นทาน
อ๋อ ตำแถม
<laughs>
นี่โอ้
จ้า
กี่เมนู
ส้มตำทอดนะคะ
หกเมนูเหรอ โอ้มี6เมนูเลยนะแล้วก็มี หมูเอ้ยไก่สะเต๊ะด้วยนะ
หายไปไหนมา
<laughs> สวัสดีจ้าเจสันนะครับ หายไปแล้ว
อะไรต้องไปอยู่ด้วยแน่
เอา ผมไม่อยู่ด้วยเหรอ
<laughs> เดี๋ยวตัวหนูเดินไป
อ๋อเดี๋ยวไปดิไปดิแล้วก็ไปขอบคุณเขาหน่อย
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
เพราะว่าเหมารถมา
นะติดหมดเป็นแฟนคลับดูอยู่
FC ที่ว่าเป็นกับดูช่องด้วยนะฮะ อุ้ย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 อะไรต้อง
ต้องตำแหลกๆคุณโจ
แหลกๆเลยเหรอ
ผู้ใหญ่ทานฟันไม่ค่อยดี
อ๋อ ตำแหลกๆเลยเขาบอก
จ้ะ
ฟันดีนาทีเดียว <laughs> รายการฟันดีนาทีเดียว
ค่ะ จ้ะ
เฮ้ยเจสันเอาอะไรมาไหนดูสิ
หนูอ่ะ
เอาอะไร
ไก่สเต๊กค่ะ
คนยังไม่
เอาทำไมเพิ่มเหรอ
บ้านหนูก็อยาก
ทำมาเพิ่มโอ้โหขายดิบขายดีนะเจสันนะนี่ครับ
เดี๋ยวหนูจะเดินเอากล่องไปให้แล้วขออนุญาตติดกล้องหน่อย
ไก่สะเต๊ะนะฮะ
ติดทั้งคณะละค่ะคราวนี้ไปอยู่ในช่องคุณโจแล้วค่ะ
<laughs> นี่อันนี้เมนูอะไรนะนา เมนูอะไรเมื่อกี้
ไหนเนี่ยตำไทยให้วัยรุ่นเนี่ย
นานาเขิน โอ้โหนี่อันนี้อะไรรวงข้าวสวยมากรวงข้าวอะไรเนี่ยสีเหลืองขนาดนี้ <laughs> โอ้นี่เมนูส้มตำใช่ไหมเมนูส้มตำนะฮะโหชิมกันตรงนี้เลย น่ากินนะฮะ
ผ่าน
ฮะ
สามผ่าน
สามผ่าน
กรรมการสามคนผ่าน
<coughs> อ๋อกรรมการให้ผ่านนะฮะ
โอเค
รสชาติโอเค
อร่อยครับ
รสชาติใช้ได้นะ มาจากสมุทรปราการนะครับโอ้
เดี๋ยวให้หนูเอาผักให้ไปแกล้มหน่อย มีส้มตำนะคะ
นี่
ค่ะ ผักไม่เอา ค่ะโชคดีค่ะ
อ๋อโชคดีครับนี่ครับ
ค่ะ
มารถตู้กันเลยนะ
ค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะครับ